สู้โว้ยมีไหมคะ
สู้เว้ยยกมือขึ้นครับสู้เว้ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ
ถอยอย่างเดียวค่ะ
ถอยครับยกมือขึ้นครับถอยครับ
แปดสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าสู้ อีก สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าถอดใจม้วนเสือกลับบ้าน อย่าเพิ่งแปลกใจกับผลโพลที่เห็นนะครับ เพราะเรามีคำตอบจากกูรูรักขั้นเทพมาฝาก ไปฟังกันเลยครับ
จะขอถามน้องๆต่อครับเอาคนที่ถอยนะ ว่าถอยมาตั้งหลักหรือหันหลังวิ่งหนีใครว่าถอยมาตั้งหลักยกมือสิครับ
ถอยตั้งหลักก่อนครับถอยตั้งหลัก
วิ่งหนีไปเลย
ใครวิ่งหนีคะ
ใครวิ่งหนีเลยครับวิ่งหนีเลยไม่เอาแล้ว
น้อยเห็นไหมครับมา
โอ้วิ่งหนีเลยนิดเดียว
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราจะมองทั้งห้องเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งห้องนี้สู้ เพราะว่าเวลาเรามีของรักของหวงนะครับน้องๆมันต้องสู้สักตั้งหนึ่งจริงไหมครับ แต่เวลามันสู้เนี่ยเวลามันสู้เนี่ยมันต้องสู้อย่างมีชั้นเชิงการถอยตั้งหลักเนี่ยเป็นการสู้แบบหนึ่งรู้ไหมครับทำไม
ทำไมครับ
หลอกให้ศัตรูมันแบบรับลวงพรางอ่ะนะมันคิดว่าเราไม่สู้เราก็ถอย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 ไปเรื่อยแต่มือเราจิ้มเอาไว้ข้างหลังนะ
อ๋อ อ่า
พอมาปั๊บจิ้มมาเริ่มตายนะ
อ๋อต้องมีชั้นเชิง
อย่างไรก็ตามครับเอาหลักการก่อนน้องๆเวลาเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งรวมทั้งความรักด้วย นะครับเราต้องสู้ครับแต่จะสู้อย่างไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องจำไว้ครับว่าเวลาที่เราจะสู้เพื่อคนที่รักครับน้องๆไม่ต้องไปสู้กับอีกคนนึงไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะนั้นไม่เกี่ยวกับเราจริงไหม คนที่เราจะต้องทำให้เขาเข้าใจเราหรือรู้ว่าเรารักจริงก็คือคนที่เรารักใช่ไหมครับ อ่าถ้าเรามองเห็นว่าคู่แข่งเราเป็นคนที่มีความสำคัญคนที่เรารักเขาก็จะเห็นว่ามีความสำคัญด้วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใจเราคิดว่าไอ้ตัวนั้นหรือไอ้คนนั้นมันกิ๊กก๊อกเหลือเกินหน้าตาเราก็บอกว่ามันไม่ใช่คู่แข่งเราใช่ไหมครับ แล้วคนรักเราสมมุติเราเป็นน้องเนี่ยเราจะเอาคนที่ดีกว่าและคนที่แย่กว่าครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาจะสู้เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มองเห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่ากว่าและเมื่อนั้นคนที่เรารักเขาจะเลือกเราครับ
รักคืออะไร รักคืออะไร